สวัสดีครับ สวัสดี FC พี่น้องของปลาสุขุสุคนครับ มื้อนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมครับมาพบกับเขยสกลพาลุยครับ มื้อนี้สิพาลงดักมองครับลงตะข่ายครับผม6เส้นกับ4เส้นนะครับเนาะ ก็ ฝากขอบคุณครับทุกๆท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับเนาะขอให้อยู่ดีมีแรงสุขุสุคนครับผม ลำด้วยเงินทองครับเป็นของเขยสกลคือเก่าครับผมเอาครับมื้อนี้ก็ สิพาหาปลาหน่อยครับบ่ได้ไปยิงออกไม้กันนี่นะครับมื้อนี้สิออกไม้กลางคืนครับผมบ่ได้ออกไม้กลางเว้นครับ ก็ช่วงลงก็สิบ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับเนาะสิถ่ายเป็นช่วงเป็นตอนครับผม เพราะว่ามันสิลำบาก ต่อการ ทำงานนะครับ เพราะว่าลงตะข่ายมันอาจสิเกาะกล่องเกาะหยังครับผมมาครับมาลุ้นมาชมกันครับ เดี๋ยวตอนเก็บจังเบิ่งกันยาวๆครับผม นี่ครับเวลา ตี 2นะครับเนาะผมลงมาครับผมฮอด ไม้ก็ เกือบตี 3แล้วครับผม ไปครับ ลงกันเลยครับผม ดักแจงครับ พี่น้องผม ช่วงนี้ก็เวลา6 โมงเช้าครับผมมากกว่าแต่ ตี 3ครับเพิ่งลงม่วงแล้วครับ6 โมงเช้านะครับเนาะ เอาครับจังน้อยมาถาลุนถายามน้ำกันครับผมยามไล่ลงไปเลยแหละครับมื้อนี้ ก็ระยะที่ผมใส่ขึ้นมานี่ก็ประมาณ2 หลักกิโลนะครับเนาะ ครับผมมายามเมืองเลยครับ ตอนแรกครับ อันนี้สี่เส้นลอยตาครับผม ว่าจะเป็นแนวไหนครับ คิดว่าข้าเจ้าสิดักดุครับผม ข้าเจ้าสิลงดุอยู่หรอกครับ เอาครับมาเลยครับตัวแรกยังมาครับผม ปลาหัวแข็งครับ โอ้ไม่นะครับ โอ้มาเรื่อยๆครับผม ปลากระไฟครับหางแดง กะเวลาถ่ายเนี่ยกะสิบ่ได้ให้ <coughs> เมืองปานไหนนะครับเนาะถ่ายเป็นช่วงเป็นตอนครับผม มันสิยากโพดครับ โอ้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  ปลาเพียครับปลาเพีย ปลากระดำครับผม อันนี้ปลาอีเก้งครับอีเก้งน้อยครับ ขึ้นครับขึ้นขึ้นขึ้น โอ้ปลาหัวแข็งครับ แข็งครับเขาพอดี <laughs> เขาทั้งพอดีครับ โอ้นี่ครับผม มีแต่สอยหัวแข็งครับงามๆเลยครับ มือนี้โอ้ปลาสอยหัวแข็งถือครับ กลางกลางครับกลาง สอยหัวแข็งถือ โอ้มีแต่ปลากาดำครับ ปลาเพียปลานกเขาเขาห้องครับผมปลากาดำนี่ โอ้ โอ้ครับโอ้โอเคครับ มาอยู่ครับมาอยู่ วิธีเก็บหมวกกันง่ายๆครับ ไปต่อไปครับ ปลาอีเก้งครับ <laughs> โอ้ ปลาสวยๆเลยครับนี่ สวยๆครับผม ไม่รู้ว่าเป็นปลายังครับนี่ แต่งามครับปลานี่ใส่ตู้กระจกนี่สิงามมึง ตัวมันครับมึงครับ เห็นไหมครับตัวมัน นี่เขาเอื้อนปลายังครับนี่ ตัวงามเลยครับนี่ สวยครับมีจุดดำๆพร้อม น้ำหางมันครับ ส่วนมากผมสิบ่ค่อยเอาครับปลานี่ผมสิปล่อยมันครับ ก็กินได้อยู่บ่ก็ได้ครับผม นี่ครับ มันงามครับมันสวยดีครับผมนี่ ไม่รู้ว่าเป็นปลาหยังครับ หน้าตาคล้ายๆปลายี่สกครับแต่ตัวมันหน่อยนะครับกลมๆครับผมหางงามๆหางแดงๆยาวๆครับตัวมัน นี่ครับ ไม่รู้ว่าเป็นปลาหยังครับใครรู้คอมเมนต์มาบอกเลยครับเด้อ สวยดีครับผมปล่อยครับ ไป ผมปล่อยตลอดครับปลานี่โอ้โหนี่ครับมาแล้วครับโอ้ ปลาก็บ่ได้ปานนะครับปลาบ่ถือมองครับมื้อนี้ ปลากดครับ กดหน่อย ครับ ปลาจดครับปลากด กดหน่อยครับ โอ้โห โอ้โห จับมาก็เจอเลยครับ จับมาก็โดนเลยครับ ปลา ขาวไทยครับนี่ ปลาขาวไทย กาดำ บูครับ บูพี่ไอ บูพี่ไอครับ บูพี่ไอครับเนื้อดีครับนี่ปลานี่ เนื้อ ต้มคักแซ่บ โอ้ ยังติดยังเนาะบาด ติดอะไรเนาะ บัดทีนี้ โอ้ เจ้าจอด มาดูว่าติด กาดำ คิงลาย ไปเทิงครับ โอ้ก็นี่นะครับปลาใส่ สี่เส้นครับผมปลามองสี่เส้น โอ้ปลาขะแยง ปลาขะแยง เสียบก็ปลากดครับสำหรับผมแต่ผู้อื่นบ่จักครับผมนี่ เสียบก็ปลากดครับปลาตัวนี้ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ ปลาใหญ่กว่าม่วงครับตัวนี้ ปลามองหกพุ่นละครับ ทางไหนทางออกทางเขา เป็นปลาเพี้ยครับ <laughs> เพี้ยปลากระดำ ปลาคางลายครับ หลายครับ มาพี่บ่มีเลยครับผม โอ้โห เอ้ยบาดเลย ปูครับพี่น้องปู เอาครับเก็บครับผม เอาครับผม ช่วงนี้ก็มองแล้วครับ มาเบิ่งผลงานกันครับบัดนี้แล้วก็ขึ้นกลับบ้านครับ นี่ครับผม สนี่แหละครับ ปลาบ่ถือกปลาบ่แล่นครับมื้อนี้ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม <laughs> มองครับ สองกระสอบพี่น้องเอ้ย บ่คุ้มครับได้บ่คุ้มเสียครับมื้อนี้กระปูกัดมองครับ เอาครับผม สิพ่อสำนีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขออยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนครับสวัสดีครับ